สวัสดีครับ เริ่มต้นกันข้อที่ 1 ครับ โจทย์บอกว่าจากข้อมูลพลังงานที่กำหนดให้ต่อไปนี้ พลังงาน lattice ของอลูมิเนียมฟลูออไรด์มีค่าเท่ากับกี่กิโลจูล per mole กำหนดพลังงานการระเหิดนะครับ sublimation ของอลูมิเนียมมาให้นะครับ ionization ลำดับที่ 1 2 3 ของอลูมิเนียมก็ให้มา พลังงานพันธะ bond energy ของฟลูออรีนก็ให้มานะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่า dissociation นะครับ บางคนก็เรียกว่า dislocation ก็แล้วแต่เขาจะใช้กันนะครับ แล้วก็สัมภคภาพอิเล็กตรอน electron affinity บ้านเราก็ให้มานะครับ แล้วก็พลังงานรวมของปฏิกิริยาบอกมาด้วยนะครับว่าเป็นการคายพลังงาน 1,500 กับ 8 กิโลจูลนะครับ จากข้อมูลตรงนี้โจทย์บอกว่าตัวเลขเนี่ยไม่ได้ระบุเครื่องหมายมาว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ ในการคำนวณให้เลือกใช้เครื่องหมายตามความเหมาะสม ก็ปกติพลังงานการระเหิดนะครับ sublimation เนี่ยจะเป็นดูดความร้อนนะครับ ตัวนี้เครื่องหมายเป็นบวก ionization energy ก็จะเป็นดูดความร้อนเครื่องหมายเป็นบวก พลังงานพันธะ dissociation บางครูเรียก dislocation บางครูเรียก bond energy กันแล้วแต่จะใช้ แต่ว่ามันเป็นดูดความร้อนแน่ๆนะครับ electron affinity ตัวนี้จะเป็นได้ทั้งดูดทั้งคาย แต่โดยปกติ electron affinity ครั้งแรก มักจะเป็นคายความร้อนนะครับ ยกเว้นไนโตรเจน ยกเว้นอะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็จำกันได้อยู่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นคายความร้อนเครื่องหมายลบ ส่วนพลังงานการระเหยพลังงานการเกิดสารประกอบตัวนี้เป็นคายพลังงาน คายก็เครื่องหมายเป็นลบ ตอนนี้รู้หมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นตั้งสมการ delta H ให้เข้าใจกันก่อน delta HF สมการของปฏิกิริยาเนี่ย 1 มันหาได้จากเราต้อง sublimation H SUB sublimation ก็คืออันนี้นะครับ sublimation SUB sublimation 2 เราต้องdistillation นะครับ พลังงานการสลายพันธะ distillation นะครับ ไอตัว distillation ตรงนี้นะครับ มีปัญหานิดนึงก็คือ ถ้าเรา distillation อ้อขอโทษผมเขียนผิดที่ distillation คือตรงนี้ครับ ถ้าเรา distillation ไป 159 มันจะได้ฟลูออรีนออกมา 2 อะตอม แต่เราต้องการฟลูออรีน 3 อะตอม เพราะฉะนั้นเราทำยังไง เราก็ต้องเอาตัวเลขนี้คูณด้วยเศษ 3 ส่วน 2 ถูกไหมครับ เพราะว่า 2 ตัด 2 หมดก็เหลือ 3 อะตอม เพราะฉะนั้น distillation ตรงนี้ต้องคูณด้วยเศษ 3 ส่วน 2 เข้าไป พอคูณเศษ 3 ส่วน 2 เสร็จปั๊บ อันต่อไปก็ ionization นะครับ IE เนี่ย โอ้ย IE ตั้ง 3 รอบ เพราะว่าอลูมิเนียมเป็นธาตุหมู่ 3 นะครับ ต้องให้อิเล็กตรอนทั้งหมด 3 ตัว ก็บวกไปเรื่อยๆเลยครับ IE 1 IE 2 แล้วก็ IE 3 IE เนี่ยยังไงยังไงก็เป็นดูดความร้อนอยู่แล้วนะครับ IE เสร็จก็ electron affinity นะครับ ก็บวกด้วย EA electron affinity อันนี้คือ IE นะครับ แล้วก็อันนี้คือ EA electron affinity ซึ่ง electron affinity เนี่ยเราใช้คายพลังงาน 328 ไม่ได้ เพราะว่าเรามีฟลูออรีนถึง 3 อะตอม electron affinity ตรงนี้ต้องคูณ 3 เข้าไป บางคนบอกว่าพี่ แล้ว electron affinity เครื่องหมายเป็นลบทำไมพี่เขียนด้วยเครื่องหมายบวก เวลาเราคำนวณ delta HF ครับเราจะคำนวณด้วยเครื่องหมายบวกตลอดแล้วค่อยแทนค่าเครื่องหมายลงไปทีหลังลบเจอบวกแล้วมันกลายเป็นลบเองนะครับแล้วก็บวกด้วยอันสุดท้ายก็คือ HL Lattice Energy ซึ่งโจทย์กำลังถามเราอยู่นะครับแล้วก็แทนค่าธรรมดานะครับ Delta HF โจทย์บอกมาแล้วลบ1508นะครับเท่ากับ Sublimation นะครับ314นะครับบวกด้วยเศษ3ส่วน2 Distillation ก็คือ159 คูณกันนะครับตรงนี้เนาะพี่เต้วงเล็บไว้นิดนึง โอ้ยที่มันแคบเหลือเกิน ถอยลงมาหน่อยจะได้ดูไม่น่าเกลียดนะครับจะได้ดูเรียบร้อยสักนิดนึงนะแล้วก็บวกด้วย ionization ครั้งที่1 577 บวกด้วย ionization ครั้งที่2 1823 บวกด้วย ionization ลำดับที่3 2751 บวกด้วย electron affinity ทั้งหมด 3 รอบแต่เป็นเครื่องหมายลบลบเจือบวกก็กลายเป็นลบนะครับวงเล็บ3คูณด้วย328วงเล็บปิดแล้วก็บวกด้วย HL Lattice Energy นะครับเอาทั้งหมดนี้ไปคิดเลขหา HL ออกมานะครับพี่เต้แอบไปคิดมาแล้วนะครับก็จะได้ลบ 6,000 นะครับ227นะครับ 6,200 ขอเขียนใหม่นะ 6,227.5 หน่วยก็จะเป็นกิโลจูล per โมลนะครับหน่วยเดียวกับที่โจทย์ต้องการนะครับก็เสร็จก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับเรื่องนี้แต่นั่นแหละครับต้อง ตั้งสมการให้ถูกต้องแล้วก็คิดเลขให้ทันด้วยนะครับยังไงข้อเขียนก็ได้คะแนนมากกว่าข้อกายอยู่แล้วเริ่มทำจากข้อเขียนก่อนทุกครั้งนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ